ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ทางช่อง 9 MCOT HD นะคะ วันนี้เราจะมาลุยกันต่อนะคะ คำศัพท์ที่สะกดต่าง ความหมายต่าง แต่ออกเสียงเหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำลักษณะแบบนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยจริงๆ มาลุยกันคำนี้ค่ะคำว่า hi hi สวัสดี hi ง่ายๆเลยนะคะกับ high ที่แปลว่าสูงคำต่อมานะคะคำว่า hole hole กับ hole H O L E hole นี้แปลว่ารูนะคะ ส่วน W ไปอยู่ข้างหน้าคำศัพท์นี่ก็ออกเสียง whole เหมือนกันอะแปลว่าทั้งหมดตัว W เนี่ยนะคะจะต้องสะกดอยู่ด้วยนะ แต่ว่าเราจะไม่ออกเสียงเขาค่ะ แล้วก็คู่ต่อไปนะคะ hour hour H O U R hour กับคำว่า O U R hour ออกเสียงเหมือนกันสะกดต่างอยู่เล็กนิดเดียวนะคะคำแรกมี h นำหน้าแปลว่าชั่วโมง ส่วนคำที่สองนะคะไม่มี h แปลว่าของพวกเรา คู่ถัดไป heal heal นี่ก็แปลว่าการรักษาเยียวยานะคะ ส่วน heel อีก heel หนึ่งเนี่ยส้นเท้าเลย heel คำว่า meet กับ meat อันนี้ง่ายมากเลย meat meat ก็แปลว่าเนื้อสัตว์ meet meet อันนี้เนี่ยก็แปลว่าพบปะหรือว่าการเจอใครสักคนค่ะคำคู่ต่อไป might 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 กับ might M I G H T might นี้เนี่ยแปลว่าอำนาจหรือว่าความแข็งแกร่ง ส่วน mite mite ก็ตัวเห็บแมลงเล็กๆกับสิ่งเล็กน้อยนะคะ นั่นก็คือ mite ที่สะกดด้วย mite ต่อมาค่ะ pray pray กับ prey นะคะ pray pray นี่แปลว่าการสวด ส่วน prey prey นี่แปลว่าเหยื่อคำต่อมา profit profit P R O F I T profit แรกนี้เนี่ยแปลว่ากำไร ส่วน prophet P R O P H E T prophet นี้เนี่ยแปลว่าผู้พยากรณ์คำต่อไปนะคะมีคำว่า phase กับคำว่า phase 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 นี้เนี่ยก็จะแปลว่าระยะเวลาหรือว่าช่วงเวลาหนึ่ง กับคำว่า phase phase เนี่ยก็แปลว่าการก่อกวน หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณ True Vision Group และก็ CT Bright Holdings นะคะ See you again next time on FudfidFoFi สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ